ฟาเต้บอกเทโจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเธอเห็นด้วยและบอกว่าเธอก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้เขาขอบคุณที่เธอช่วยพูดโน้มน้าวให้ทุกคนในครอบครัวไปร่วมงานแต่งงานของเขาเธอขอโทษบอกว่าคุชเบียร์ต้องการให้งานมั่นของเธอเกิดขึ้นในวันแต่งงานของเขาเขาก็บอกว่าอย่างน้อยพวกเราก็จะได้รับพรจากผู้ใหญ่เขาถามว่าอังคัตเป็นคนดีและเธอชอบเขาหรือเปล่าเทโจบอกถ้าเธอไม่ชอบเขาเธอก็คงไม่ตอบตกลงมั่นกับเขาเธอยื่นขนมหวานให้ฟาเต้เขาก็รับมันมาและเดินจากไปอังคัตมาหาเทโจถามว่าเขามารบกวนเธอหรือไม่เธอบอกเธอต้องทำตัวให้เคยชินกับการถูกรบกวนสัก 2-3 วันเขาบอกว่าคูชเบียร์บอกให้พวกเขาไปทานอาหารค่ำและทุกคนคงจะตั้งคำถามมากมายเขาจะทำตามที่เธอบอกแต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาต้องสร้างความประทับใจให้กับคูชเบียร์เธอบอกว่าเขาดูเหมือนจะเล่นละครเรื่องนี้อย่างจริงจังเขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะทำมันด้วยความตั้งใจและความรักเธอถามว่าครอบครัวจะเชื่อว่าพวกเขารักกันใช่หรือไม่เขาก็บอกว่าใช่แต่เขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเธอมากนักแล้วเขาจะเกลี้ยกล่อมครอบครัวให้เชื่อได้อย่างไรว่าเขากับเธอรักกันเธอไม่คิดหรือว่าพวกเราควรจะทำความรู้จักกันก่อนเทโจก็เห็นด้วยจัสมินอยู่ในห้องฟาเต้มาหาเธอและกอดเธอไว้เขาบอกว่าเขารู้ว่าเธอไม่มีความสุขที่งานมั่นของเทโจจะจัดขึ้นในวันเดียวและสถานที่เดียวกันกับงานแต่งของพวกเขาเธอบอกว่าใช่และจะมีผู้หญิงคนไหนที่จะต้องการแบบนั้นเขาบอกให้เธอนึกถึงครอบครัวเพื่อนและญาติของพวกเขาจะมาร่วมงานและมันจะต้องยิ่งใหญ่และสนุกมากเธอเห็นด้วยบอกว่าคูชเบียร์เป็นคนเสนอเงื่อนไขนี้เขาก็บอกว่าพ่อจะจัดงานมั่นให้เทโจอย่างยิ่งใหญ่และบอกให้เธอคิดว่าพวกเขาจะสามารถประหยัดเงินสำหรับไปแคนาดาได้เธอก็เห็นด้วยเขาบอกว่าดูเหมือนเธอจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายดายเมื่อพูดถึงเรื่องของแคนาดาอังคัตบอกเทโจว่าพวกเขาควรจะซักซ้อมละครกันเธอบอกว่าเธอจะไม่ปล่อยให้เขาต้องล้มเหลวเขาถามว่าเธอมีปัญหากับการไปที่บ้านครอบครัววิกหรือไม่เธอก็ถามว่าทำไมเขาถึงถามแบบนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเขาสามารถโทรเรียกให้ทุกคนไปที่บ้านไร่ของเขาได้เทโจบอกว่าเธอไม่ได้มีปัญหาอะไร และเธอก็อยากเจอทุกคนที่บ้านมาฮีมาบอกฟาเต้ว่าแม่บอกให้เขากับจัสมินรีบเตรียมตัวเพราะอังคัดกับเทโจใกล้จะมาถึงแล้วฟาเต้บอกจัสมินว่าพวกเขาสามารถออกไปทานอาหารค่ำข้างนอกได้แต่เธอปฏิเสธบอกว่าเธอต้องการจะเห็นเทโจกับอังคัดและหาคำตอบว่าทำไมการมั่นหมายของทั้งสองถึงได้เกิดขึ้นเร็วนักสาธิตบอกให้รูปีไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเทโจและจัสมินพอเรื่องทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมดแล้วเลิฟลี่บอกว่าเธอหวังว่าจัสมินจะไม่สร้างปัญหาอะไรให้เทโจอีกรูปี้บอกว่าจัสมินไม่เคยเปลี่ยนแปลงนิสัยฮามานบอกแต่จัสมินก็ได้สิ่งที่ต้องการไปแล้วรูปี้บอกเทโจกับอังคัตจะไปทานอาหารค่ำที่บ้านคูชเบียและจัสมินจะทนเห็นเทโจมีความสุขไม่ได้สาธิตบอกให้พวกเขาไม่ต้องเป็นกังวลเพราะเทโจไม่ใช่คนอ่อนแอและอังคัตก็อยู่กับเธอด้วย จัสมินมาเปิดประตูบ้านพบอังคัตกับเทโจฟาเต้ตามมาจัสมินบอกอังคัตว่าพวกเขาเคยพบกันมาก่อนแต่เพิ่งจะได้แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการในวันนี้วันนี้เธอจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครและเขาทำอย่างไรถึงได้ขโมยหัวใจพี่สาวเธอไปในระยะเวลาอันสั้นอังคัตก็เหน็บแนมจัสมินว่าเขาขโมยหัวใจพี่สาวเธอไปแต่เขาไม่ใช่ขโมยที่จะเข้ามาในบ้านคนอื่นและขโมยของไปฟาเต้เชิญอังคัตให้เข้ามาในบ้านเขาขอร้องจัสมินไม่ให้สร้างปัญหาอะไรอีกคูชเบียกอดอังคัตบอกว่าเขามีความสุขมากที่เห็นอังคัตกับเทโจอยู่ด้วยกันอังคัตทักทายทุกคนซิมรันก็แสดงความยินดีกับทั้งสองเธอบอกว่าพวกเขาดูเหมาะสมกันมากและพวกเขาจะได้แต่งงานกันเร็วๆนี้อังคัตบอกเขาเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่เขากลัวว่าเทโจจะเปลี่ยนใจก่อนที่จะถึงวันแต่งงานกลูปีบอกว่าพวกเขาจะจัดงานแต่งงานของเทโจให้เป็นอย่างดีคูชเบียถามอังคัตว่าเขาบอกเรื่องนี้กับครอบครัวเขาแล้วหรือยังอังคัตโกหกว่าเขาบอกปู่และย่าของเขาแล้วเขาคิดที่จะวิดีโอคอลไปหาพวกเขา พวกเขามีหลานสะใภ้แล้วและย่าของเขาเป็นกังวลว่าใครที่จะดูแลเขาเขาจึงบอกให้ย่าไปว่าไม่มีใครดูแลเขาได้ดีกว่าเทโจ คูชเบียบอกอังคัดพูดถูกเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มาเทโจกับฟาเต้สบตากันกรูปีก็มองไปที่ทั้งสองอังคัดถามเทโจว่าทุกคนรักเธอมากแต่ทุกคนมีความสุขกับการมั่นของพวกเขาหรือเปล่าเธอก็บอกว่าการตัดสินใจของทุกคนนั้นถูกต้องแล้วเขาบอกให้เธอคิดให้ดีอีกครั้งเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่คนในครอบครัววิกอาจจะไม่ยอมรับเขากรูปีก็ร้องเรียกเทโจเทโจจะเดินไปแต่อังคัดก็จับมือเธอไว้เขาบอกว่าถ้ามีใครมาถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาโดยที่เธอไม่รู้ก็ให้เธอโทรหาเขาซิมรันกับมาฮียืนมองพวกเขาอยู่ซิมรันบอกมาฮีว่าเธอไม่คิดว่าเทโจจะรักอังคัดเพราะมันไม่ง่ายเลยที่จะรักใครสักคนในขณะที่ใจกำลังสลายเทโจต้องการจะให้พวกเรามีความสุขดังนั้นเทโจจึงได้แกล้งทำเป็นมีความสุขเทโจมาหากรูปีในครัวบอกว่าเธอจะจัดการอาหารเองกรูปีปฏิเสธบอกว่าเธอจะทำอาหารให้ว่าที่ลูกเขยเองแล้วอังคัดชอบทานอะไรเทโจบอกว่าอังคัดชอบทุกอย่างที่กรูปีทำนิมโมบอกว่าเทโจกับอังคัดน่าจะได้พูดคุยกันมามากเธอคงจะรู้ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเทโจก็บอกว่าแน่นอนแต่เธอขอดูก่อนว่ากรูปีเตรียมทำอะไรไว้บ้างแล้วเทโจแอบโทรหาอังคัดนิมโมก็เร่งให้เทโจบอกเมนูมาโดยเร็วเทโจก็โกหกว่าเธอมีสายด่วนจะต้องไปคุย เทโจโทรหาอังคัดถามเขาว่าเขาชอบทานอะไรเธอหันกลับมาเห็นเขาอยู่ข้างหลังเขาก็บอกว่าเขากินอะไรก็ได้ตามที่เธอชอบเธอก็บอกว่ากรูปีมาถามเขาก็บอกให้เทโจลองเดาใจเขาเธอบอกว่าเขาช่วยได้มากและเดินจากไปอังคัดหันมาเห็นจัสมินยืนอยู่เธอถามว่าความรักของเขากับเทโจเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาก็ตอบไปว่าเขาตกหลุมรักเทโจตั้งแต่แรกพบตอนที่เธอไปหาห้องทำงานของเขาจัสมินถามว่าเขาตัดสินใจแต่งงานกับเทโจได้อย่างไรในระยะเวลาอันสั้นเขาก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่ระยะเวลาจัสมินบอกปกติแล้วเทโจเป็นคนที่รอบคอบเธอจึงสงสัยว่าทำไมเทโจถึงได้รีบตัดสินใจแบบนี้ฟาเต้ที่ยินแอบมองดูอยู่สงสัยว่าจัสมินคุยอะไรกับอังคัดฟาเต้เดินมาหาพวกเขาอังคัดก็ชวนฟาเต้ทานอาหารและเดินจากไปจัสมินถามฟาเต้ว่ามันไม่แปลกหรือที่เทโจ กำลังจะมั่นกับผู้ชายที่ยังไม่รู้จักดีฟาเต้บอกจะมีอะไรแปลกไปกว่าการที่เขากำลังจะแต่งงานกับน้องสาวของอดีตภรรยาตัวเองเทโจมาบอกกรูปีว่าอังคัดชอบทานอาหารทุกอย่างโดยเฉพาะเห็ดเธอบอกให้กรูปีทำแกงใส่เห็ดที่กรูปีชอบทำเป็นประจำกรูปีก็ตอบตกลงรูปีบอกสาธิตว่าเขารู้นิสัยของจัสมินดีเธอจะไม่ยอมให้เทโจมั่นในวันแต่งงานของเธออย่างแน่นอนสาธิตบอกว่าจัสมินดูมีความสุขที่กำลังจะแต่งงานกับฟาเต้แล้วทำไมเธอถึงจะต้องทำแบบนั้นด้วยรูปี้บอกเขาไม่ต้องการให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเทโจทุกคนอยู่ที่โต๊ะอาหารกรูปีบอกอังคัดว่าเทโจบอกเธอว่าเขาชอบทานเห็ดมากอังคัดก็เริ่มวิตกกังวลเขาฝืนกินอาหารคิดว่าอย่างน้อยเขาควรที่จะบอกเทโจว่าเขาแพ้เห็ดท้องของเขาก็เริ่มปั่นป่วนเทโจสังเกตเห็นสีหน้าเขาคุชเบียบอกอังคัดว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแต่งงานจึงไม่มีห้องจัดเลี้ยงที่ว่างแต่เขาจะรีบไปจัดการในวันพรุ่งนี้อังคัดถามว่ามีความจำเป็นอะไรเพราะคูชเบียก็มีบ้านหลังใหญ่แค่คู่รักแหวนสองวงกับพรของผู้ใหญ่ก็เพียงพอแล้วปู่บอกว่าอังคัดชนะใจพวกเขาแล้วและงานมั่นกับงานแต่งจะจัดขึ้นที่บ้านหลังนี้จัสมินได้ยินก็ตกใจอังคัดขอตัวไปห้องน้ำกรูปีบอกให้เทโจตามไปดูอังคัดจัสมินส่งสัญญาณให้ฟาเต้ออกไปคุยกับเธอฟาเต้บอกจัสมินว่าพวกเขาจะคุยเรื่องนี้กันทีหลังเธอบอกเธอไม่อยากจัดงานแต่งงานที่บ้านเขาบอกว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องประหยัดเงินไว้เพื่อไปฮันนีมูนเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุขเขาบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาคือการไปแคนาดาหลังจากที่แต่งงานเธอก็ตอบตกลงเขาบอกอีกว่าพวกเขาควรจะขอบคุณอังคัดที่ช่วยทำให้เทโจออกไปจากชีวิตของพวกเขาเทโจมาที่ห้องน้ำถามอังคัดว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกเขาแพ้เห็ดเธอตกใจบอกว่าเธอถามเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมบอกเองเธอก็เอายามาให้เขาทานเขาบอกว่าภรรยาทุกคนควรที่จะเป็นเหมือนเธอเธอก็บอกว่าพวกเขาแค่เล่นละครกันเท่านั้นเขาก็บอกว่าแต่มันก็ดีที่ทำให้เขาและเธอนั้นได้เรียนรู้จักกันมากขึ้น ทุกคนนั่งอยู่ที่ห้องโถงอังคัดเห็นขนมกุหลาบจามุนจึงบอกว่าเขาชอบทานมากเขาแกล้งถามเทโจว่าเธอจำวันที่พวกเขาทานกุหลาบจามุนกับไอศครีมวานิลาได้หรือไม่ฟาเต้ก็บอกว่าเทโจไม่ชอบกุหลาบจามุนเทโจบอกว่าความชอบเปลี่ยนแปลงได้และตอนนี้เธอชอบกุหลาบจามุนแล้วเธอตักทานและรู้สึกผะอืดผะอมอังคัดป้อนไอศครีมให้เธอทุกคนก็มองทั้งสองต่อมาอังคัดเทโจฟาเต้จัสมินซิมรันมาฮีและอัมริกออกมานั่งรอบกองไฟที่หน้าบ้านเทโจเสิร์ฟกาแฟให้ทุกคนจัสมินขอให้เทโจบอกทุกคนว่าเธอชอบอังคัดตรงไหนเทโจบอกว่าผู้ชายที่ดีและจริงใจอย่างอังคัดหายากจัสมินบอกว่าเธอลืมไปว่าอังคัดเป็นผู้ชายคนที่สามในชีวิตของเทโจทุกคนต่างก็มองจัสมินด้วยความไม่พอใจจัสมินถามอังคัดว่าทำไมเขาถึงได้มีสีหน้าแปลกใจแล้วเทโจไม่ได้บอกเขาหรือว่าเขาเป็นว่าที่สามีคนที่สามของเธออังคัดและฟาเต้มองไปที่เทโจฟาเต้บอกให้จัสมินหยุดพูดจัสมินบอกว่าเธอแค่พูดความจริงถ้าความสัมพันธ์ของคนสองคนกำลังเกิดขึ้นก็ไม่ควรจะมีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันและเทโจเป็นคนสอนเรื่องนี้ให้เธอเองเทโจร้องไห้อังคัดบอกให้จัสมินไม่ต้องกังวลไปเพราะเขากับเทโจรู้เรื่องของกันและกันดีเขารู้ว่าเธอทำอะไรในวันแต่งงานและรู้ว่าทำไมเทโจถึงต้องแต่งงานกับฟาเต้ทุกคนรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นซิมรันมาฮีและอัมริกก็ยิ้มเยาะจัสมินก็น่าเสียอังคัดยื่นมือให้เทโจเธอก็จับมือเขาและลุกขึ้นอังคัดมาส่งเทโจที่บ้านเธอถามว่าเขารู้เรื่องการแต่งงานครั้งแรกของเธออย่างนั้นหรืออังคัดบอกว่าเขารู้ระหว่างการสอบปากคำของตำรวจหลังจากงานปาร์ตี้ดิวารีและไม่รู้ว่าครอบครัวเธอให้เธอแต่งงานกับแจสได้อย่างไรเทโจบอกว่าความฝันที่จะไปแคนาดาของครอบครัวเธอเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเธอถามว่าเขารู้เรื่องที่เธอเคยแต่งงานกับฟาเต้ได้อย่างไรเขาก็ตอบว่าเขาเคยได้ยินมาบ้างและปะติดปะต่อเรื่องราวที่เหลือเอาเองเขาเสนอว่าพวกเขาจะต้องทำความรู้จักกันอย่างจริงๆจังๆเธอก็เห็นด้วยบอกว่าพวกเขาจะต้องใช้เวลาด้วยกันเขาก็เห็นด้วยถามว่าเธอแน่ใจแล้วหรือว่าจะทำแบบนี้เพื่อจัสมินเทโจก็บอกว่าเขาเคยบอกว่าเธอเป็นห่วงคนอื่นมากเกินไป แต่เธอคิดว่าถ้าอีกฝ่ายไม่มีศักดิ์ศรีของตัวเองพวกเขาก็ควรจะทำเช่นเดียวกันคูชเบียเห็นกรูปีร้องไห้จึงถามว่าเธอเป็นอะไรตอนนี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีและงานมั่นก็กำลังจะเกิดขึ้นเธอบอกว่าเทโจกำลังจะจากไปถามว่าเขาคิดว่าฟาเต้จะหยุดงานมั่นของเทโจหรือไม่คูชเบียบอกเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองเขารู้ว่าเทโจรักฟาเต้แต่เธอยอมแต่งงานกับอังคัตเพื่อเห็นแก่ความสุขของทุกคนเธอไม่ได้รักอังคัตและฟาเต้ก็รักเธอเช่นเดียวกันครูปีบอกว่าฟาเต้จะไม่มีวันทิ้งจัสมินเธอบอกให้เขาเลิกหวังเขาก็บอกว่าเขาเลิกหวังไม่ได้และเขาจะทำให้ฟาเต้ตาสว่างได้อย่างไรถ้าหากการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วหนทางทั้งหมดก็จะถูกปิดลง ฟาเต้อยู่ที่ดาดฟ้าครุ่นคิดเกี่ยวกับเทโจซิมรันมาหาเขาถามว่าเขากำลังคิดเกี่ยวกับเทโจอยู่อย่างนั้นหรือเขาปฏิเสธซิมรันบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องโกหกเพราะเธอได้เห็นวันนี้แล้วว่าเขาไม่พอใจที่เห็นเทโจอยู่กับอังคัตเขาปฏิเสธบอกว่าอังคัตเป็นคนที่ดีจริงๆและจะทำให้เทโจมีความสุขมากส่วนเขาทำอะไรให้เทโจไม่ได้เลยซิมรันก็บอกว่าเธอเองก็หวังว่าเทโจจะมีความสุขกับอังคัตวันต่อมาเทโจที่กำลังเตรียมตัวไปสถาบันอังคัตโทรมาหาเธอบอกว่าพวกเขาจะไปที่สถาบันด้วยกันเธอบอกว่ามันไม่จำเป็นบอกให้เขาไปทำงานของเขาเขาก็บอกว่ามันเป็นงานของเขาที่จะพาเธอไปให้ถึงจุดหมายไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเขาบอกให้เธอออกมารอเขาแล้วทุกคนจะเชื่อว่าเขาและเธอนั้นรักกันเทโจยิ้มคิดว่าอังคัตจะถูกจับได้หากเล่นละครเกินจริงเทโจออกมาที่หน้าบ้านเห็นจัสมินยืนอยู่จัสมินก็หยุดเธอถามว่าเธอกำลังเล่นละครอะไรอยู่เทโจถามว่าเธอเป็นบ้าไปแล้วหรือจัสมินก็ถามว่าเทโจนั้นเล่นละครทำเป็นตกหลุมรักอังคัตและต้องการจะแต่งงานกับเขาเทโจบอกมันไม่ใช่การตัดสินใจของเธอเธอบอกให้จัสมินไปคุยกับคูชเบียและรูปี้จัสมินบอกว่าเทโจนั้นต้องการทำตัวให้ดูเป็นคนดีแต่ว่าครั้งนี้เธอลืมว่าเทโจเป็นพี่สาวของเธอเทโจก็บอกว่าเธอดีใจ ที่รู้ว่าจัสมินยังจำเรื่องนี้ได้เธอคิดว่าจัสมินนั้นลืมไปแล้วว่าเธอเป็นพี่สาวอังคัดขับรถมาจอดเทโจบอกจัสมินว่าเธอไม่อยากจะเสียเวลาและคู่มั่นของเธอก็มารับเธอแล้วเทโจก็เดินไปขึ้นรถจัสมินก็มองเทโจด้วยความไม่พอใจอังคัดขับรถออกไปเขาเห็นว่าเทโจดูนั่งซึมจึงเล่าเรื่องตลกให้เธอฟังเธอบอกให้เขาอยู่เงียบๆสักพักเขาก็บอกว่าคนเราไม่ควรอยู่เงียบๆเมื่อมีเสียงดังในหัวใจเธอบอกว่าไม่มีอะไรเธอแค่ต้องการอยากอยู่เงียบๆฟาเต้อยู่ที่สนามหญ้ากำลังพูดคุยกับนักเรียนเขาเห็นอังคัดมาส่งนักเรียนที่หน้าสถาบันเทโจก็ร้องไห้เมื่อนึกถึงคำพูดของจัสมินและเดินผ่านฟาเต้ไปโดยไม่ได้มองเขาฟาเต้คิดว่าอังคัดกล้าดีอย่างไรถึงทำให้เทโจร้องไห้ต่อมาฟาเต้ก็มาหาอังคัดคว้าคอเสื้อเขาด้วยความโกรธอังคัดถามฟาเต้ว่าเกิดอะไรขึ้นฟาเต้ก็ต่อยอังคัดถามว่าทำไมเขาถึงทำให้เทโจร้องไห้ทั้งสองก็ต่อสู้กันอังคัดบอกว่าเขาไม่ได้ทำให้เทโจร้องไห้ฟาเต้บอกว่าเขาเห็นเทโจลงจากรถอังคัดแล้วร้องไห้ถ้าไม่ใช่เพราะอังคัดแล้วจะเป็นใครราชัดและพวกบอดี้การ์ดเข้ามาห้ามทั้งสองไม่ให้ต่อสู้กันฟาเต้บอกว่าเขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าอังคัดทำอะไรเทโจอังคัดบอกว่าจะต้องตกใจเพราะเขาก็รู้ว่ามีคนมากมายรอบตัวเขาที่ต้องการจะทำร้ายเทโจและถ้าเขาเป็นห่วงเทโจจริงๆก็ให้เขาไปถามเธอหรือว่าคนรอบตัวเธอฟาเต้ก็ครุ่นคิด